ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็หยดสีนะคะที่เราจะใช้นะคะ เอ่อ ลงบนถ้วยแก้วที่มีน้ำนะคะ หยดลงไป หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ หรือว่าจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องให้สีนั้นกระจายตัวนะคะ เอ่อ เสร็จแล้วเราก็หยดสีที่สองนะคะ ลงไปบนสีแรกนะคะ แล้วสีก็จะกระจายตัวออกไปเช่นเดียวกันนะคะ เราก็ปล่อยให้สีนั้นกระจายตัวไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราถึงจะค่อยใช้นะคะ ไม้แหลมหรือว่าพู่กันนะคะ หรืออะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ เอาไว้ตัดเส้นนะคะ ให้ออกมาเป็นลายที่เราเลือกหรือว่าลายที่เราต้องการจะให้เป็นนะคะ เราก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าพยายามอย่าว่าให้ตัด เอ่อ จนมองไม่เห็นสีหรือว่ามองไม่เห็นลายนะคะ ก็คือตัดให้ได้ลายที่เราชอบนะคะ พอสมควร เพราะว่าถ้าเกิดเราทำเยอะเนี่ย สีก็จะพังนะคะ ก็จะใช้ไม่ได้ เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วที่เราพันสกอตเทปเสร็จแล้วเนี่ย จุ่มตรงบนที่ลายที่เราเอ่อตัดไว้เมื่อกี้นี้นะคะ จุ่มลงไปเลย แต่ว่าอย่าเพิ่งเอาขึ้นมาให้แช่ไว้ในน้ำไว้อย่างนั้นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไม้แหลมเนี่ย เอ่อ หรือพู่กันที่บอกไว้นะคะ เกลี่ยสีที่เราไม่ได้ใช้บริเวณ ผิวน้ำนะคะ เกลี่ยออกให้หมดนะคะ พยายามอย่าให้เหลือคราบนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเหลือคราบไว้เนี่ย สีนั้นเนี่ยจะเละนะคะ คือไม่ ก็ไม่เชิงว่าจะเละ แต่ว่าสีเนี่ยจะออกมาไม่สวยนะคะ เพราะว่าจะเปื้อนรอยคราบอะไรเงี้ยนะคะ จะไม่ดี ก็คือว่าพยายามเกลี่ยให้หมดนะคะ แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาก็สะบัดน้ำออกนิดนึงนะคะ แล้วก็เอ่อจะได้สีลายที่เราต้องการออกมาเป็นแบบนี้นะคะก็ยังไงก็ไปลองทำกันดูนะคะ แล้วก็ลงรูปมาให้ดูกันบ้างนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ